ฝาแฝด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 ฝา
มาอย่างนี่
นั่น
ฮะ
หวงอีกหวงอีกไปหัวบ่ได้ ฝาแฝด ฝาแฝดฝาแฝด
เออต้อง
ท้องกี่หัวหัว ใบหัวบ่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มาอย่างนี่
เราหญ้า
ท้องเมาหยา
เต็มรถแล้วหยาที่ขึ้นได้ตี
ได้ เอาหญ้าทับนี่เลย
โอ้ เอาหยาใส่นี้
ทับนี่ให้แม่ลูกจะขอจะขึ้นทับหยาบุ
เอาหญ้าทับนี่เลย
เฮ็ดบ่แล้วดอกลูกเฮา แล้วก็โกยมาใส่คือเก่า
มาเอาหญ้านะคะ ทองกับตังก็มา เต็มรถอาญาอยู่พี่น้องเลย ดูดูดู ดูพี่อุ้มนะคะ คุณนาย เออ อยากขึ้นรถน้ำเขาเตะ หืมถาม ถามคุณนาย เอ้ย ไปอย่างสิลงวะนี่ คือจังได้ทานอนดีแท้
บ่ต้อง เออเอา เอาหญ้าเลยบ่เอา ได้นี่
เอาลงลงเอาหยา เอ้ยเฮ้ย อยากไปน้ำ อยากขึ้นรถ
แบบนี้ที่ป้าน่ะบ่เอาสนใจ มีตังค์ได้
อันนี้อยากขึ้นรถนะเขา
อืม
ดูคุณนายนะคะ คุณนายบ่ลงแถแม่นบ่ สิใส่หญ้าได้ตีพุ่นหญ้ากองบ่ไง ฮะ
ต้อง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 
ทองทองบ่อยู่แล้ว
อยู่เถอะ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 นะอยู่เถอะนะอยู่กับเขาเออ
ทองยันเนาะทองยัน
นั่งนั่งเขาขึ้น ปากเขาคือมือมือมือบ่
เป็นหยัง
มันจะเป็น อืมอืมอืม
ทองทองทองไปแล้วบ่อยู่แล้วเด้อ คุณนายสิอยู่ได้บ่นี่ ฮะ ฮะ อยู่วะอยู่วะโอ้ยโอ้ย อยู่ได้บ่นี่ ลงแล้วลงแล้วไปแล้ว คุณนายนะคะ นี่นะคะหญ้าก็จะได้เอาไปให้แม่กินด้วยนะคะ ได้หญ้าไปให้แม่น้ำค่ะนี่
ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ ที่ได้สั่งหญ้าให้น้องอุ้มบุญกับแม่ฟ้าใสนะครับ
ดูคุณนายนะคะ คุณนายบยานเลยคุณน่ะพี่ปีเด้อนั่นพี่ปี อยาก อยากไปหา อยากไปหามีตังค่ะ เออเออเออเอาญาติญาติญาติพี่ปีเอาให้ถึง นั่น <laughs> มีการมีการเสียงบ่ให้พี่ปีอีกต่างหาก
พี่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 
หวัดดีจ้าก่อนเร็วหวัดดีจ้าเร็ว จ้า จ้า เอาบ่นี่ <laughs> นั่นพี่ปีญาติหยาไปเร็ว <laughs> เอาเอา
ย่างได้บ่นี่สาวอุ้ม
ไปเลยไปเลยค่ะ
บ่บ่บ่เดี๋ยวสิให้กินอยู่อ่ะนี่สาวอุ้มเอาอ้อยบ่เออ
ดูคุณนาย คุณนายคือบ่ยกหญ้าซอยพอฮะ คือบ่ยกหญ้าซอยพอคุณนาย หืมยกซอยพอว่า
มาพี่ ว่ายขึ้นรถไปนั่งเป็นมูอุ้ม นั่งลง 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 นั่งลง
นั่งได้บ่
นั่งลง นั่งลงเออนั่งลงเออเนี่ยฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า เอาต่อเอากองมาถ่ายมึง
เอา
เดี๋ยวเราถ่ายก่อน ใช้ได้ทั่วถ่ายรูปให้เด้อ action ก่อนเด้อ จะพาไปใส่เด้อ
นั่งดีๆนั่งดีๆ action งามๆ
ใส่งามๆก่อนเด้อ อืม ถ่ายงามๆ
<laughs>
โอ้ย่างมาไม่ใช่ เรื่องงามๆ
คุณนายก็มาเป็นเพื่อนนะคะคุณนายมาเป็นเพื่อน
เป็นรูปเดียวหนึ่ง
บ่ขาดดอกค่ะถ้าไปทางใดก็เล่นแต่น้ำกุ่นคุณนายกับคุณชายแต่คุณชายท่องอยู่ทางใดน้อ
งามบ่ครับ
คุณ คุณชายท่องใส่
ครับ รอบ่ครับ
ผู้ใด อิหยัง แน่บ่เห็นดอกกล้องเจ้ามืดคือลืออยู่
<laughs> เฮ้ยไปรักหงา
<laughs> เด็กหน่อยลักหยาไปแล้ว
มามานั่งสิมาเอาไหมเอาไหม นั่งลงเออเออท้องมานั่ง ท้องมานั่ง <laughs> ท้อง ท้อง
โอ้ยคนแห่งตะยาน
เอาจะตายก่อนนะ จะตายก่อนนะ
ใส่จังไหน
เอา ตายก่อนนะ
เอามา
เอา ตายก่อนนะ action
อิหยังคือจังมืดคืออยู่แถกองเจ้า
นี่คือไหนบ่นั่น
ฮะ
เร็ว
เอา
เร็วอย่ายับไปถ่ายดีๆถอยดีๆ เออ
เอาก็เห็นหมดอยู่ได้ล่ะ
เอา เห็นนั่งแข้งหินขุดมันนั่งลงนั่งลง
เห็นแล
นั่งลงมันจะงาม้
ว
<laughs> ต้องไม่อยู่เลยนั่น
หันไปแล้วท้อง ว่าแต่แอคชั่นอยู่บ่เศร้า
เอาถ่ายอีก
โอ้ยจะเอาไปหยังไปขยาย คุณนายประยานแล้ว แต่คุณชายท่องนี่ตีบ่กล้าอยู่ไกลยาน ยานสาวอุ้ม
โอ้ถ่ายเครื่องตูสิก็คือสิ
เอ้า หญ้าคือหมดละฝุ่นพี่ปี <laughs> ได้กินแล้ว
โอ้ยถ่ายบ่คือเลยของเจ้า บ่ผ่าน แม่นละมือกล้อง
ขโมยอีกแล้วนะคะ ขโมยไปอีกแล้ว
โอ้ ถ่ายบ่ได้เรื่องนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ